สวัสดีค่ะป้าหมอเศรษฐีโชคพยากรณ์นะคะมาอีกแล้วค่ะพี่น้องคะมาทำนายดวงรายวันประจำวันที่สิบสองนะคะ มิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดซึ่งตรงกับวันพฤหัสบดีสีแสดสีส้มนะคะพี่น้องจ๋าเป็นประจำทุกวันนำแนวทางดีๆที่ไพ่ยิปซีชี้แนวทางไปปรับใช้นะคะพี่น้องคะเข้ามาแล้วขอกำลังใจกันคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์นะคะพี่น้องคะช่วยเปิดการมองเห็นนะคะเราจะได้อยู่กันนานๆ <laughs> ว่าอย่างนั้นนะคะพี่น้องจ๋าเนาะเออเหมือนเดิมนะคะจุดธูปอ่าไอ้ไข่วัดเจดีย์ขอได้ไหว้รับนะคะพี่น้องคะและใครต้องการที่จะเช่าบูชาเพื่อที่จะไปขอพรส่วนตัวนะคะพี่น้องเชิญทำบุญร่วมกันสิบเก้าแท่งหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทส่งฟรีค่ะพี่น้องค่ะนะว่าอย่างนั้นใครต้องการเช็คดวงนะคะก็ ไอ ดี ไอ ดี ไลน์เข้ามานะคะพี่น้องจ๋าเนาะเออนี่วันที่สิบสองแล้วนะคะโอ้ยกลางเดือนอีกแล้วค่ะพี่น้องค่ะนะเออรวดเร็วมากมายใครที่กำลังเครียดเรื่องอะไรอยู่คุณป้าหมอบอกได้คำเดียวว่าเราต้องสู้นะคะเออแล้วนิ่งสงบสยบความเคลื่อนไหวไว้นิ่งๆประเดี๋ยวเราก็จะคิดออกว่าจะต้องแกะแก้แบบไหนนะคะพี่น้องค่ะป้าหมอให้กำลังใจพี่น้องทุกท่านเลยค่ะพี่น้องค่ะเอาละค่ะเพื่อไม่เสียเวลาทำนายดวงรายวันกันเลยนะคะมาดูพี่น้องวันอาทิตย์นะพี่น้องวันอาทิตย์นะในวันพรุ่งนี้ดูว่า ค่อนข้างที่จะอุดมสมบูรณ์แล้วนะคะเพราะว่าขึ้นหนึ่งถ้วยนะคะโชคดีในเรื่องของอาหารการกินนะความรักความสัมพันธ์นะคะก็ค่อนข้างที่จะโอเคอยู่เนาะในวันพรุ่งนี้เนี่ยนะได้ร่วมฉลองความสำเร็จอะค่ะแบบนี้นะฉลองความสำเร็จฉลองมงคลสมรสหรือข่าวดีหรือทำยอดขายถึงนี่ฉลองกันเป็นกลุ่มนี่ว่าอย่างนั้นเออเงินมารวยมีโชคมีลาภมีเงินเข้านะคะเงินสดๆเข้ามือพี่น้องวันอาทิตย์ละนะในวันพรุ่งนี้นะคะก็ขอบอกว่าดีดีนะในวันพรุ่งนี้นะคะเนี่ยเรื่องงานก็เด่นนะคะใครที่สอบงานเอาไว้ก็จะสอบงานติดนะคะอืมอย่างนี้เลยนะงานแล้วก็ในเรื่องของการเรียนแน่สำหรับผู้ที่กำลังศึกษาหรือเรียนก็ดีนะคะพี่น้องจ๋านี่ฉะนั้นแล้วพี่น้องวันอาทิตย์ดวงเปิดค่ะในวันพรุ่งนี้รับคำทำนายนะคะพี่น้องคะเอาละเลขนำโชคมาจากไหน มาจากเลข ประจำตัวเรานั่นแหละส่วนเลขหน้าไพ่ให้เลขหนึ่งสามเก้าหนึ่ง หนึ่งสามเก้าหนึ่งค่ะพี่น้องวันอาทิตย์ขอให้เฮงๆเลยค่ะ เอาละคราวนี้มาดูพี่น้องวันจันทร์บ้างนะฮะพี่น้องวันจันทร์เป็นแบบไหนดูกันนะคะเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะพี่น้องวันจันทร์นะคะในวันพรุ่งนี้เนี่ยดูว่าไพ่ตัวตนไม่ค่อยจะดีในเรื่องของว่าให้ระมัดระวังเนาะบริวารจะทิ้งภาระงานทิ้งความเดือดร้อนไว้กับเราหน่อยนึงนะคะรับดาบแทนเนี่ยนะคะฉะนั้นแล้วอ่าเราก็จะต้องเตรียมละถ้าเป็นแบบนั้นน่ะจะต้องใช้วิธีการแบบไหนอย่างไรเนี่ยนะคะในเรื่องความรักความสัมพันธ์ขึ้น Lover เนี่ยบริวารในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ก็ถือว่าโอเคนะถ้าเป็นแบบนี้นะใครที่น้อยๆกับคนรักอยู่มีโอกาสที่จะเกิดรักหวนได้นะขึ้น Lover เนี่ยนะคะพี่น้องจ๋าและก็ใครที่กำลังเล็งวิธีการหาเงินมองเงินมีเงินกองอยู่จริงๆนะคะพี่น้องขา The Sun พบทางออกทางสว่างมีโชคมีลาภโชคดีในเรื่องความรักความสัมพันธ์พี่น้องดวง พี่น้องวันจันทร์ก็ดวงเปิดนะคะพี่น้องจ๋านะขึ้นเดอะซันนี่ก็คือสุดยอดของไพ่ยิปซีแล้วเพราะฉะนั้นในวันพรุ่งนี้ดวงเปิดเนี่ยรับคำทำนายกันนะคะพี่น้องวันจันทร์คะใครเครียดเรื่องอะไรอยู่หยุดนะคะในวันพรุ่งนี้ให้ได้เจอกับทางออกในทุกเรื่องละนะคะพี่น้องนะเอาละค่ะเลขนำโชคมาจากไหนเกี่ยวข้องกับคู่รักคนรักของเราหรือเลขที่เราเฝ้าก็ได้ส่วนเลขหน้าไพ่ให้เลขห้าหก แล้วก็เจ็ดหนึ่งเก้า ห้าหกเจ็ดหนึ่งเก้าค่ะพี่น้องวันจันทร์ขอให้เฮงๆมาดูพี่น้องวันอังคารพี่น้องวันอังคารขึ้นไพ่พระนะคะเออพระสังฆราชเย็นขึ้นนิ่งขึ้นนะคะเออแล้วก็มีความรู้สึกว่าเอ่อปล่อยวางนะคะเข้าใจชีวิตหรือไม่ก็ปฏิบัติธรรมก็ได้นะคะหรือไม่ก็หาความรู้ใส่ตนเองก็ได้นี่คือพี่น้องวันอังคารนะคะแล้วก็เรื่องเงินรวย <laughs> นะคะมีเงินก้อนโตเข้ามือนะคะโชคดีในเรื่องของทรัพย์สินที่ดินนะคะมรดกนี่ประมาณนั้นนะดวงเปิดนะคะพี่น้องขานะเทวดาอำนวยพรนะพี่น้องวันอังคารนะคะดวงเปิดจริงนะคะนั่นหมายความว่าใครที่ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบสัมมาอาชีพนะคะดวงเปิดสุดโดยเฉพาะในเรื่องของการเงินละค่ะเงินมารัวๆละค่ะควบคุมเงินได้นะคะพี่น้องวันอังคารนะคะอืมไม่พูดมากเจ็บคอค่ะดีหมดเลยค่ะในวันพรุ่งนี้ เลขนำโชคมาจากไหนเลขที่บ้านค่ะส่วนเลขหน้าไพ่ให้เลขห้า แล้วก็หนึ่งศูนย์สอง ห้าหนึ่งศูนย์สองค่ะขอให้เฮงๆมาดูพี่น้องวัน พุธกลางวันพุธกลางวันนะคะเรื่องเงินก็ขี้เหนียวนะคะรู้จักประหยัดอดออมจัดสรรปันส่วนการเงินออกเป็นสี่กองสี่ส่วนได้แล้วแล้วก็ในวันพรุ่งนี้เซนส์พิเศษแรงลางสังหรณ์แม่นๆนะคะขึ้นไพ่พระด้วยเนาะมีผู้หลักผู้ใหญ่ให้การสนับสนุนช่วยเหลือนะคะเดินทางสายกลางดีค่ะนะคะพบกับความอุดมสมบูรณ์ในทุกเรื่องละเริ่มตั้งแต่วันพรุ่งนี้เป็นต้นไปเหมือนกันคือพี่น้องวันพุธกลางวันนะคะรับคำทำนายรัวๆนะคะพี่น้องจ๋านะไพ่ดีเนาะไพ่ดีนะคะพี่น้องนะใครที่เครียดเรื่องอะไรอยู่ตอนนี้หยุดนะคะแล้วก็เตรียมรับเรื่องราวดีๆเข้ามานะคะในวันพรุ่งนี้ค่ะเลขนำโชคมาจากไหนคือเลขที่เราเฝ้าด้วยความเพียรส่วนเลขหน้าไพ่ให้เลขสี่สองเก้าหนึ่ง สี่สองเก้าหนึ่งขอให้เฮงๆมาดูพี่น้องวันพุธกลางคืนพุธกลางคืนนะมีความเครียดในเรื่องของการเงินนะเออเงินไม่พอเพียงหรือไม่ก็ต้องมีภาระพันธะในเรื่องของการเงินนะในวันพรุ่งนี้นะนะคะพี่น้องคะเอออย่าไปเครียดมันเข้ามานะใช้ไปนะหมดหาใหม่แล้วก็รอจังหวะรอโอกาสรอคำตอบนะคะและในวันพรุ่งนี้มีข่าวดีนะคะสิ่งที่เรารอคอยเนี่ยนะคะได้รับข่าวดีแน่นอนค่ะพี่น้องคะโชคดีในเรื่องของที่อยู่อาศัยบ้านช่องกิจการที่ทำร่วมกับครอบครัวหรือมีโอกาสขึ้นบ้านใหม่ก็ได้นะคะพี่น้องจ๋านะพี่น้องวันพุธกลางคืนก็ถือว่าดีค่ะอย่ากังวลในเรื่องของการเงินนะคะพี่น้องนะเอาอย่างนั้นกันเลขนำโชคมาจากไหนเลขที่บ้านเลยส่วนเลขหน้าไพ่ให้เลขห้าเก้าหกสี่ ห้า เก้า หก สี่ ขอให้เฮงๆ มาดูพี่น้องวันพฤหัสบดีบ้างพี่น้องวันพฤหัสบดีเรื่องงานเด่นค่ะพี่น้องคะควบคุมทั้งงานกิจการและบริวารได้เป็นอย่างดีนะในวันพรุ่งนี้เรื่องของการเงินก็เหมือนกันนะคะเออมีคนช่วยเหลือเรื่องของการเงินมีเครดิตขอเครดิตเอาไว้ก็จะได้รับคำตอบนะคะผ่านนั่นเองนะพี่น้องจ๋าสำหรับหกเหรียญนะแล้วก็เดวิลขึ้นระมัดระวังเรื่องของการลงทุนลงหุ้นที่มีความเสี่ยงการทำอะไรที่ผิดกฎผิดระเบียบผิดศีลผิดกฎหมายไม่ดีค่ะนะคะในวันพรุ่งนี้ระมัดระวังเข้านะคะแล้วก็ คำพูดหน่อยนึงอย่าพูดเป็นเด็กๆนะคะพี่น้องคะเนาะ มันจะทำให้เราเสียเครดิตได้นะพี่น้องวันพฤหัสบดีเลขนำโชคมาจากไหนเลขประจำตัวค่ะส่วนเลขหน้าไพ่ให้เลข หกหนึ่งห้าหนึ่ง หกหนึ่งห้าหนึ่ง ขอให้เฮงๆมาดูพี่น้องวัน พี่น้องวันศุกร์นะคะพี่น้องวันศุกร์นั้นอืมดีค่ะเย็นขึ้นนิ่งขึ้นประคับประคองทุกเรื่องนะคะโชคดีในเรื่องความรักความสัมพันธ์ผู้หลักผู้ใหญ่ให้การสนับสนุนช่วยเหลือเป็นอย่างดีนะคะสำหรับ The Emperor ขึ้นนะคะแล้วก็โชคดีในเรื่องความรักความสัมพันธ์แล้วแล้วก็เป็นห่วงคนรักคนในครอบครัวนะคะอืมไม่ต้องเป็นห่วงค่ะดีค่ะในวันพรุ่งนี้นะคะพี่น้องคะก็ยังคงที่จะเหนื่อยหนักเรื่องงานอยู่ค่ะพี่น้องนะเอองานกิจการก็ยังคงที่จะรับภาระหนักหนักลุยๆแต่เพียงผู้เดียวไม่เป็นไรแต่เอาไหวเอาอยู่เอารอดนะคะพี่น้องวันศุกร์จ้ะเลขนำโชคมาจากไหนเกี่ยวข้องกับพาหนะของเราค่ะส่วนเลขหน้าไพ่ให้เลขสี่หกหนึ่งศูนย์ สี่หกหนึ่งศูนย์ ขอให้เฮงๆ มาดูพี่น้องวันเสาร์บ้างค่ะ สำหรับพี่น้องวันเสาร์เป็นแบบไหน พี่น้องวันเสาร์นั้นนะคะเรื่องงานดีค่ะนะคะควบคุมทั้งงานนะคะกิจการและก็บริวารได้เป็นอย่างดีนะคะงานมีความมั่นคงลงตัวนะคะเรื่องของบริวารเรื่องของการเงินเรื่องของความรักความสัมพันธ์ดีทุกเรื่องเพราะขึ้น Empress นะคะพี่น้องคะอ่าแถมนะคะมีโชคมีลาภเข้ามาด้วยเนาะในวันพรุ่งนี้นะควบคุมได้หมดค่ะนะคะสิ่งที่จะต้องเตือนเรื่องเดียวก็คืออารมณ์อย่าร้อนและอย่าบ้าพลังนะคะลูกน้องลูกน้องหนีหมดค่ะพี่น้องส่วนเรื่องกิจการนี่เห็นไหมคะอ่าใครที่ขายของออฟไลน์ออนไลน์ออเดอร์รัวๆค่ะพี่น้องคะในวันพรุ่งนี้เตรียมรับนะนะคะเตรียมรับออเดอร์นะคะพี่น้องคะนะนี่สำหรับสองไม้เท้า เลขนำโชคมาจากไหนเลขประจำตัวส่วนเลขหน้าไพ่ให้เลขสี่ สาม สี่ สอง สี่ สาม สี่ สองค่ะพี่น้องคะ ขอให้เฮงๆ อ่ะเลขไอ้ไข่วัดเจดีย์ ขอได้ไหว้รับ ห้า หนึ่ง ศูนย์ค่ะห้า หนึ่ง ศูนย์ค่ะพี่น้องค่ะขอให้เฮงๆ ป้าหมออวยพรให้พี่น้องทั้งแปดวันเกิดกินดีอยู่ดีมีสุขสุขภาพแข็งแรงค่ะพี่น้องค่ะสวัสดีค่ะ